สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับ ผมจักริดจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู วิธีการขยายพันธุ์ดูทุ่งนะครับ การขยายพันธุ์ดูทุ่งตามตำรับของจักริดนะครับ ก็เคยแนะนำไปบ้างแล้วนะครับ ในบางส่วน นะครับ วันนี้ก็จะพามาดู ใบดูทุ่งนะครับ แท้ๆนะครับ ให้ดูใบดูทุ่งแท้ๆ ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกท่านครับ จะมีเส้นใบนะครับ เส้นกลางใบ เส้นขอบใบ แล้วก็เส้น รัศมีใบที่สวยนะครับ ชัดเจน ด้านหลังก็เป็นเส้นแบบนี้ไม่มีขนนะครับ จะไม่เหมือนปอเต่าให้นะครับ อันนี้อยากให้ทุกท่านแยกออกให้ชัดเจน ปอเต่าให้เขาจะมีลักษณะใบเป็นขนๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ใบใหญ่กลมมนนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับ ทรงใบเขาสวยนะครับนี่ แล้วก็มีการแตกใบที่ สวยนะครับทำเป็นไม้ประดับได้ วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับ ดูทุ่งนะครับ เริ่มตั้งแต่เขาเป็นดอกนะครับ อันนี้ก็คือดอกของดูทุ่งนะครับ ดอกเล็กๆนะครับ แต่ว่ากลิ่นหอมนะครับ หอมไม่แพ้ดอกมะลินะครับนี่นี่คือดอกบานนะครับ ดอกบานก็เป็นแบบนี้ครับไม่ใหญ่มากนะครับ ดอกเล็กๆนะครับ แต่หอมนะครับ ตอนนี้ยังหอม อันนี้ก็จะเป็นบรรดาดอกตูมนะครับ ดอกตูมที่จะออกมาเป็นเมล็ดต่อไปนะครับ หลังจากเขาติดดอกนะครับ จริงๆ ตอนแรกผมเข้าใจว่าดูทุ่งมันติดดอกช่วงต้นมีนา ต้นมีนาช่วงเมษา แต่พอมาดูจริงๆนะครับเขาติดดอกทั้งปีนะครับ ขอให้มีความชุ่มชื้นให้มีฝนนะครับ ยกเว้นแต่หน้าแล้งนะครับ เพราะว่าเขาจะพักนะครับ อันนี้ก็ ทรงดอกตูมดอกว่าถ้าเข้าบานทั้งหมดนี่จะสวยกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เริ่มดอกเริ่มจะหมดแล้วนะครับ ช่วงปลายปลายฤดูกาลแล้วนะครับ หลังจากที่เขาเป็นดอกนะครับเขาก็จะมาเป็นผลแก่นะครับ ผลแก่ก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ นะครับ ผลแก่ๆ เห็นไหมครับ ผลแก่ก็จะมีทรงลักษณะแบบนี้นะครับ ซูมดูก่อน หลังจากเป็นผลแก่นะครับเขาก็จะมาเป็นผลแห้งครับนี่นะครับ ผลแห้งก็ออกเหลืองๆนะครับ ความแตกต่าง ผลแก่ก็นี่เขียวๆผลแห้งทีนี้ผลแก่หรือผลแห้งนะครับ เวลาเขาแห้งเขาเหี่ยวเขาจะเหี่ยวไปด้วยกันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือส่วนของ ใบที่ เขาเป็นใบอะไรใบของเมล็ดเขานะครับ วัตถุประสงค์ก็คือ เวลาที่เขาแห้งนะครับ ส่วนนี้เขาก็จะตายหลุดด้วยกันนะครับนี่หลุดไปด้วยกันนะครับทำยังไงก็ไม่หลุดเว้นแต่เราจะเด็ดนะครับ เวลาลมพัดมานะครับ พัด อันนี้ก็จะลอยไปนะครับลอยไปตามอากาศลอยไปทั่วนะครับลอยไปตก นะครับ แล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาเป็นเมล็ดนะครับ ทีนี้ในการเพาะเมล็ดนะครับ ผมก็บอกไปแล้วนะครับ เพาะเมล็ด เมล็ดที่มันหล่นลงจะเป็นแบบนี้ครับนี่ ในการเพาะเมล็ดนะครับ เราต้องแกะตรงนี้ออกนะครับ แกะตรงนี้ออกให้มันเห็นแบบนี้ครับนี่ น้ำก็จะซึมเข้าไปในนี้นะครับ อันนี้เหมือนกันครับนี่ เราต้องแกะเมล็ดออก เอ้ยแกะตรงนี้ออกนะครับ น้ำก็จะซึมไปตรงนี้นะครับ แถวบ้านผมเอิ้นขวดมันนะครับ เม็ดเขาแข็งนะครับ แข็งมาก หยิกยังไม่อยากจะแตกเลยนะครับ ก่อนเพาะก็เอาไปแช่น้ำไว้สักหนึ่งคืนนะครับ ก็จะดีมาก แล้วก็ไปเพาะในดินปลูกทั่วไปนะครับ ทุกท่าน เพาะเมล็ด ถ้าติดแล้วติดเลยนะครับ ไม่ตาย เพราะว่าเขาแทงรากลงไปในดินนะครับ ทีนี้ วันนี้นะครับ สาระของวันนี้ก็คือจะมาให้ดูต้นดู่ทุ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นชุดปลูกนะครับ ที่ไปขุดมา ให้กับอาจารย์หมอยาที่สั่งนะครับ หรือว่านักอนุรักษ์ที่เขาสั่งไปนะครับ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ชุดปลูกก็จะมีต้นแบบนี้นะครับ เอาไปชำต่อยังไงก็ติดนะครับนี่ผมขายนะครับ ชุดละสามร้อยได้ประมาณหกต้นห้าหกต้นนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นรอยที่ผมเคยไปขุดนะครับนี่บางต้นก็สับบางต้นก็รอยรถไถรถอะไรตัด ทีนี้เทคนิคใหม่ที่ผมค้นพบแล้วก็ได้ผลนะครับ ก็คือ เราขุดไปเจอดู่ทุ่งนะครับ เราสับเอาเง่าข้างบนออกแบบนี้ครับท่าน เราสับเอาเง่าข้างบนออกนะครับ สับแบบนี้ปุ๊บมันสมมุตินะครับ เราตัดทิ้งไว้เนี่ย เราดินถมไว้ เขาจะมีหัวอยู่ใต้ดินแบบนี้เขายังไม่ตายนะครับ เมื่อทิ้งเวลาผ่านไปได้ความชื้นได้น้ำได้อะไรไป เขาก็จะแทงขึ้นมาแบบนี้ครับ ค่อยๆแทงหน่อแทงหน่อมาเป็นต้นแบบนี้ครับ นะครับ สังเกตว่าอันนี้มันจะยาว เพราะว่า หน่อนี้มันอยู่ใต้ดินลงไปอีก ตรงนี้ก็จะยาวนะครับนี่ นะครับ มันก็จะดูขาวๆนี่คือขุดมาดินอยู่ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะงอกมาเป็นต้นเป็นก้านนะครับนี่ก็เป็นดู่ทุ่ง อย่างต้นนี้ครับนี่ที่เริ่มจะแตกกิ่งเริ่มจะเป็นต้นใหญ่ขึ้นมานะครับ ดินก็จะถมอยู่ประมาณนี้ครับ ข้างบนก็จะเป็นต้น ทีนี้ในการขยายพันธุ์นะครับ ที่ผมทำขุดขายอยู่ก็ขุดไปแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าใบนี้จะสับออกประมาณนี้นะครับ สาเหตุที่สับใบออกเพราะว่าถึงเราเอาไปชำลงมาใหม่ยังไงใบพวกนี้ร่วงหล่นอยู่ดีนะครับเขาจะแตกเขาจะแตกกิ่งแตกใบขึ้นมาจากนี่ครับ จากตุ่มๆพวกนี้ที่เป็นตุ่มๆพวกนี้ครับ แล้วก็แตกขึ้นมาจากนี่ครับตา นะครับ นี่แบบนี้เหมือนกันครับเห็นไหมครับเขาก็จะแตกขึ้นมา แตกขึ้นมาแตกขึ้นมา เราตัดตัวนี้ออกเขาจะแตกใบออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ ในการขยายพันธุ์ ที่ไปเห็นนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ อันนี้สังเกตว่าลำจะยาวลำจะยาว เพราะว่าท่อนนี้มันอยู่ลึกนะครับ อยู่ลึกเพราะว่ารอยผมสับไว้ ผมสับแล้วผมก็ถมนะผมไม่สับเอาหมด ไว้แบบนี้ปุ๊บนะครับ ก็เมื่อก่อนมันจะอยู่เป็นแบบนี้เนาะ นี่ครับ ผมก็ สับเอาหัวส่วนนี้นะครับ ส่งไปให้ลูกค้าที่เขาอยากจะปลูกนะครับ ก็จะเหลืออยู่ อันนี้อยู่ใต้ดินนะครับ เขาก็จะแทงหน่อแทงหน่อขึ้นมา เป็นต้นดินก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาแตกแตกข้างบน นะครับ แตกข้างบนดินอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ในการขยายพันธุ์แบบใหม่ที่ผมค้นพบนะครับ ก็คือเราก็สับมาแค่นี้ครับ นะครับ สับมาแค่นี้ เอาไปปลูกยังไงก็ติดนะครับนี่สับมาแค่นี้ครับ แล้วก็ไปปลูก เหมือนต้นนี้นะครับนี่ ถ้าจะสับก็คือสับไปแค่นี้ครับ สับไปแค่นี้นะครับนี่ สับไปแค่นี้ <coughs> เราก็เอาไป เอาแค่นี้ครับ ไปชำเป็นก้อนๆเนี่ยไปชำแล้วไอ้พวกที่เหลือเนี่ย ที่อยู่ข้างล่างสมมติเนี่ยฝั่งเนี้ยพวกที่เหลือเขาจะ อันนี้คือฝั่งหัวนะครับ ยกตัวอย่างเขาก็จะแทงขึ้นมาใหม่แทงขึ้นมาใหม่เป็นแบบนี้เหมือนเดิมครับเราก็สับได้อีก ต่อไปเขาแทงแล้วก็สับเลยคือก็เป็นการประหยัดพันธุ์นะครับ แต่ว่าในการส่งไปผมก็จะส่งแบบนี้นะครับ อันนี้ที่วันนี้ก็มาเล่าเทคนิคการขยายพันธุ์แบบ ใหม่ๆให้ดูนะครับ ก็อยู่กับดูทุ่งคลุกคลีอยู่กับดูทุ่งนะครับทำสมุนไพรดูทุ่งนะครับ มีทั้งแบบต้ม แบบทาแบบ นวดแบบดองนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจะ <laughs> วนๆแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ